ดีครับ จิกน้ำสวยๆพี่น้อง วัดรอบตรงปูดนี่พี่น้องเนี่ย สองร้อยหกสิบกว่า ประมาณสองร้อยหกสิบห้าเห็นปะ ปูดยางสวยเลยพี่น้องปวกแต่ว่าด้านนอกเปลือกปวกกินปวกกินหน่อยเองเด้อ สวยงามครับสวยงาม ตัวนี้สวยแห้ง สำหรับนักสะสมบุคคลผัดปวกเจาะ เดี๋ยวสิถ่ายมุมไก่เบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหนึ่ง วัดรอบสองร้อยหกสิบห้า กิ่งแรก สองจุดเก้าห้า ปวกกินนะครับด้านนอก ผมก็เลยเอาปวกออกหน่อยหนึ่งเปลือกมัน โดนปวกกิน แต่ว่า สวยงามครับ พี่น้อง สวยๆเลย สวยๆเลย มี สองกิ่งคนออกไป แยกสองหลังข้างบนก็แยกเอาอีก สามกิ่ง อย่างสวยเลยครับ โอเค